<laughs> ช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยแล้วนะครับแอดมินไปปั้นช่องน้อยอยู่นะครับเลยไปไลฟ์สดทางช่องเล็กนะครับ ช่องน้อยนะครับใกล้แล้วละใกล้สิพันแล้วนะครับนะครับ แต่ว่ากับภาพกับมันแตกๆนะครับไลฟ์สดแอดมินก็เร็วๆนี้แอดมินก็สิย้ายไปไลฟ์สดทาง Facebook Fanpage นะครับ ช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการรับชมไลฟ์สดนะครับแอดมินก็ยังมาไลฟ์สดอยู่แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าบ่ได้บ่ได้พายางเบิ่งบ่ได้ชมรายละเอียดนะครับหนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับราคาคงที่นะครับห้าพันหกพันเจ็ดพันนะครับหนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบสาวน้อยร้อยเลี้ยงนะครับสตาร์เจ็ดพันเพดานหมื่นสามนะครับราคาก็คงที่นะครับมันนี้ร้อยเนื้อร้อยใหญ่ราคาอ่อนนะครับถือกนะครับวันนี้นะครับร้อยใหญ่ๆก็ได้สามหมื่นสองสามหมื่นสามนะครับสูงอ้วนๆใหญ่ๆได้สามหมื่นนะครับ
ขาย
นะครับขามบ่มีขามซีนะครับสูงร้อยหกสิบอ้วนๆนะกับขามซีบ่ได้นะครับวันนี้นะครับงัวเนื้ออยากอ่อนอยู่นะครับครับร้อยเลี้ยงก็ยังอ่อนอยู่ครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็เขามาซื้องัวหลายอยู่นะครับครับโคมแม่ลูกก็มีมือนะครับโคมแม่ลูกหมื่นห้าร้อยก็มีนะครับมื้อนี้นะครับสตาร์ทหมื่นห้าร้อยนะครับโคมแม่ลูกนะครับเนื้อจอยๆนะครับหมื่นห้าร้อยหมื่นสามหมื่นห้านะครับเพดานสองหมื่นห้านะครับครับร้อยเลี้ยงก็ยังถือๆอยู่นะครับซื้อได้นะครับผู้ใดซื้องัวไปเลี้ยงช่วงนี้ฟ้าวซื้อนะครับงัวถือนะครับงัวเลี้ยงถือนะครับช่วงนี้ฟ้าวซื้อเลยนะครับนะครับเดี๋ยวแพงขึ้นมาแล้วก็เสียดายที่หลังอีกนะครับช่วงนี้น้ำท่วมนะครับท่วมภาคกลางภาคเหนือท่วมลาวท่วมเวียดนามนะครับการขนส่งนะครับถนนหนทางขาดเมื่อไปบ่ได้นะครับขนส่งบ่ได้นะครับการชะลอซื้องัวเนื้อก็เลยชะลอตัวนะครับซื้อหน่อยลงนะครับซื้อหน่อยลงเครื่องนึงนะครับเนี่ยนะครับงัวงัวเนื้อซื้อหน่อยลงเครื่องนึงนะครับนะครับราคาก็อ่อนนะครับไปครับเด็กขายสามหมื่นสามหมื่นสามสามหมื่นสี่นะครับร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบนะครับอ้วนๆหนาๆร้อยนี่ก็อ้วนๆยังสิก็สองหมื่นหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองได้อยู่นะครับงัวจอยกับหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นห้านะครับงัวชาโลเล่โค้งกับชาโลเล่โค้งโค้งกับนะครับหมื่นปลายอยู่นะครับชาโลเล่ยังราคาดีอยู่นะครับงัวจอยชาโลเล่งัวจอยก็ได้ขายราคาไปดีอยู่นะครับไปไปยางเหรียญเบิ้งเดี๋ยวเพิ่งพาไปยางเบิ้งสต็อกนะครับมันนี้ซื้อหลายปานไหนนะครับครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดทางช่องใหญ่เพราะว่าไปปั่นช่องน้อยเก็บเวลาให้ช่องน้อยนะครับใกล้สิผ่านแล้วนะครับเหลืออีกเจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับ มื้อนี้ร้อยนั่นได้ขายออกหลักสามนะครับสามหมื่นกว่านะครับงัวแม่ไอ้ควายแม่นะครับ ควายตัวเมียได้ขายออกสามหมื่นได้ขายอยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ขายหลายส่วนมากเศร้าซีนะครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้ได้ขายหลักสามอยู่ร้อยนี่นะครับ นะครับอ้วนๆแบบนี้ได้ขายหลักสามนะครับ มื้อนี้ร้อยนี่เศร้าซีนะครับ ร้อยนั่นหลอดสองดอกนะครับตัวผู้นะครับ
Dùng nghe tao tao nghe mi à chị lo bao giờ đây là lòi luôn nhận
ได้บ่ได้ เวียดนามให้จักบาทกัน
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเท่านั้นครับร้อยนี่มื้อเช้าแต่เช้าๆได้ขายอยู่เช้าสามเช้าสี่นะครับร้อยนี่ สวยมากเนี่ยเหลือสองหมื่น ต้นๆนะครับ โอ้มันนี่นะมันนี่ เอาได้กันเนาะ ครับ สวยนะ เอช คิว สิบห้ามื้อนี้ซื้อกันหลักสิบนะครับ โอ้ยมื้อนี้นะ ของแปลกกันไปเวียดนามเหมือนกันแบบนี้
บอบอครับไปไอ้พิษณุโลก
ไปภาคเหนือ ได้กันจักบาทครับนี่
เก้าสิบเจ็ดไหล
เก้าสิบเจ็ดร้อยหลอดหมื่น บ่พอหมื่น
สุกี้
สุกี้ <laughs> ของแปลกนะครับ
บอมันบอให้อ่ะ
โอ้ ครับ เขาแปลกๆก็มีนะหัวโล้นก็มี ครับ มื้อนี้ ควายหัวโล้น เอ้า เขา เขาโบราณก็มีนะครับ ทรงเขาโบราณก็มีอ่า นะครับ นะมื้อนี้ก็อยากอ่อนอยู่นะครับ นะครับ สองหมื่น สองหมื่นพันนะสวยมากเนี่ยแต่ขายสองหมื่นพันนะครับ นะครับ สามสิบสามหมื่นเจ็ด นะครับ นี่นะครับ สามหมื่นเจ็ดนะครับเขา เอฟ ซี อยากได้เขาแปลกๆนะครับ นะครับ เขาแปลกนะเขา เขาอุ้มบาทเขาปักธรณีนะครับ ส่งเขานะสายสะสมนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สองสี่ เจ็ดหนึ่งสามหก พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามนะครับ แม่ใหญ่ได้สูงร้อยสามหานะครับ นะครับ นะครับ ทักทายยี่สิบหกท่านนะครับ มักเขาแปลกๆนะครับสายเขาแปลกๆ เขาแปลกๆนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบกับสตาร์ทหาพันนะครับหกพันเจ็ดพันคือเก่านะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบกับนะครับเพดานหมื่นห้านะครับ นะครับ แบบนั้นกับหมื่นหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นสองนะครับ อ้วนๆหนาๆเนี่ยนะครับร้อยหนึ่งร้อยนี่หมื่นสองหมื่นห้านะครับ อัน ใหญ่ๆนะครับหมื่น โครงสร้างใหญ่ๆกับพร้อมๆกับหมื่นห้านะครับ โคมแม่ลูกกับหมื่นปลายนะครับ ได้เยอะไหมครับวันนี้ ได้กี่ตัวแล้ว ได้สิบกว่าตัว น้ำท่วมไหมแถวบ้าน น้ำท่วมเหมือนกันนะเพิ่นซื้อบ่หลายครับช่วงนี้นะครับ มันบ่มีหม่องเก็บนะครับ เวียดนามน้ำท่วมหนักคือกันนะครับ ไทยก็ท่วมหนักลาวก็ท่วมนะครับ น้ำเพียงหน้าเอิกคือกัน บ่มีหม่องเก็บบ่สต็อกนะครับ
จนเบิดหัวนี่ป่วยนี่ บนเหลือจักโต โอ้ตัวจนเบิดนะ
ครับ ได้กันแล้ว ทีมงาน มุกดาหารมื้อนี้มันบอกว่าซื้อไปสิบกว่าตัวนะครับ ครับทางนั้นทีมงานเอ่อ ปลาจีนนะครับ สระแก้วนะครับ เวียดนาม เวียดนามถือส้น <laughs>
ร่วมตัวมันยังไหว
ไฟ ไฟกระแทกเวียดนามอ่ะ อย่าง
ยักได้จังได้
เอาทางนั้นค่ากันสี่ร้อย
Có nó còn kẹo mình trên bảy á bạn. Rồi mình đóm ba.
อืม
Cha mình chạm mười lăm là bạn.
เออจะแม่มันบ่แล้ว เจ้า ขายแม่มันบ่
Thêm thêm con hai là là anh chạm mười lăm
เรามีตาม จักว่าขายแม่มันนั่นลูกมันตรงได้แล้วก็ขายเดี๋ยวเนาะ
ขาดถึงแล้วล่ะ
บ่ตายดอกที่
ลูกลูกจะสิไป
คนอยากขาย
รถให้ร้อยหนึ่งไป
แม่จักบาทนึง สิบห้า หมื่นห้า แยก แยกแม่ไปนะครับเวียดนามแยกแม่ไปหมื่นห้า
ตอนนั้นซื้อเอาดัน
Thôi để để cả để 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 cả tâm lính là không thua thế đó mà.
หมื่นห้าโอ้ เหยียบตีนนะเล็กหน่อย ครับ โอ้มันนี่ เต็มรถคือเก่านะครับ ไปเบิ้ง นะครับ มื้อนี้กระบือกับราคายังอ่อนอยู่นะครับงัวกับงัวเนื้อกับอ่อนนะครับ มันชะลอตัวนะครับ แต่ว่าก็ยังหลายอยู่นะครับ คุณนะครับ โอ้ยนี่เศร้าสามเศร้าหานะครับเศร้าสามเศร้าหานะครับ นี่เต็มลำนะครับมีแต่งัวอ้วนใหญ่ๆนะครับวันนี้นะซื้อได้ถือนะครับ ก็อันนี้กำลังเคลียร์เงินกันอยู่นะครับ กับบือกับเต็มลำแล้วนะครับ
ไอ้ตัวกล้วยขายว่าเป็นโทษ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 เอาเงินเขามาเป็น
ครับ เต็มคอกนะครับทั้งโคและกระบือครึ่งต่อครึ่งนะครับนี่นะครับล่อขึ้นรถอยู่นะครับ ร้อยใหญ่นะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ ร้อยนั่นซื้อแต่แม่ประมาณเศร้าหานะครับแต่แม่อ้วนๆใหญ่ๆ บักผูนเจ้าบาทรู้รู้ครับ ว่างัวงัวมีใหญ่ๆครับตัวนี้ตัวนี้ราคางัวอยากอ่อนนะครับ เต็ม
ไปเฮ็ดใบอยู่เดี๋ยวมาเอาตังค์
นะครับ เต็มนะครับเต็มทั้งสองคอกครับกำลังกำลังขึ้นอยู่ นะครับ งัวใหญ่งัวอ้วนก็ขายดีนะครับคุณนะครับ เต็มลำแล้วนะครับ เต็มลำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ มุกดาหารนะครับ รถรับจ้างมุกดาหาร โอ้ได้เต็มลำเลยมื้อนี้ ครับ อันนี้รถรับจ้างนะครับ ทีมงานใหญ่นะครับเส้นนี้ออกมุกนะครับเส้นมุกนะครับ ทะเบียนมุกนะครับสีเขียวนะครับกำลังไปนะครับ นะครับ อันนี้ก็มี บุญแบบชาโลเล่ใหญ่นะครับ นะครับ ร้อยห้าหมื่นหมื่น ไม่แมนบ่ บ่แมนบ่แมนนะครับ เบิกง่วมั้งนะครับ อ่ะกำลังนับขายดีอยู่นะครับนี่นะครับ คอกนี่เริ่มบางแล้วเพราะว่าขึ้นเต็มนะครับเต็มพวงนึงแล้วนะครับร้อยอีกขึ้นพวงนึงนะครับ มันนี้สามสี่พวงนะครับ ครับสามสี่พวงนะครับมันนี้นะครับ กับบ่ถึงกับ ปกติกับหกพ่วงแปดพ่วงนะครับข้างนอก ข้างนอกจอดรออีกสามสี่พ่วงนะครับข้างในห้าพ่วงนะครับ ครับ แต่ว่าก็ชะลอซื้อนิดนึงนะครับ ยอดก็ตกลงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันขนส่งยากนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะครับ